ครับก็นี่ก็คือทัพหน้าทัพไทยเสี่ยโบ๊ทครับเป็นไงบ้างครับแฝดเมืองโอ่งคู่นี้
ก็นี่คืออนาคตของเพชรยินดีนะครับอนาคตที่นอกจากเพชรยินดีแล้วเขาเป็นอนาคตของวงการมวยด้วย
ครับ ครับ
นะครับทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
อืม
อายุขนาดนี้ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์แล้วครับมันก็เป็นว่าที่ยอดมวยในอนาคต
ครับ
นักมวยทุกคนที่มาที่เนี่ยจะพามาถ่ายรูปตรงนี้ก็เพราะว่า อยากให้ทุกคนได้เห็นเข็มขัด แล้วก็อยากให้ทุกคนก้าวต่อไปอีกนะครับอันนี้มันคือแค่จุดเริ่มต้นนะครับแชมป์เข็มขัดเส้นนี้มันคือแค่จุดเริ่มต้น ต่อไปก็จะมีแชมป์ราชดำเนินมีแชมป์ RWS ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะเนาะ
ครับ
แล้วก็อยากให้น้องๆไปเดินตามฝันให้ไปถึงจุดหมายให้ได้นะครับ
อืม
ก็ฝากคุณพ่อฝากเทรนเนอร์ฝากทุกคนประคับประคองน้องให้ดีนะครับเพราะว่าอายุปีนี้เท่าไหร่นะลูก15เท่ากันเป็นฝาแฝด15เท่ากันเพิ่ง15เองเพิ่งเป็นนายเอง
ครับ
นะครับแต่เป็นแชมป์แล้วก็ประคับประคองเส้นทางเนี้ย ไปให้ ดีแล้วก็ไปให้ตลอดรอดฝั่ง
อืม
นะครับแล้วก็เพชรยินดีเองก็จะพร้อมสนับสนุนนะครับวงการมวยครับ
ครับ ส่วนน้ำหนักขอถามน้ำหนักนิดนึงทัพหน้าทัพไทยตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่บ้างครับเอาทัพไทยก่อน
ทัพไทยก็101 102ยังได้อยู่ครับ
ครับส่วนทัพหน้า
ทัพหน้าก็105 106ครับ
ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว
ครับ
ครับเสี่ยโบ๊ทครับมีโอกาสที่จะได้ชกรายการนัดใหญ่ที่เสี่ยโบ๊ทจะจัดวันเกิดไหมครับ9 ตุลา
เดี๋ยววันนี้สรุปคู่กันอีกทีนะครับสรุปคู่อีกทีเพราะว่ามวยพระรามเองเขายืนยันว่าเขาต่อยไม่เกิน104นะครับถ้าเกิดสมมติ104ไม่ได้ก็ต้องดูคู่ที่มันได้ครับ
ถ้าดูแล้ว ครับ อืม ครับ
อันดับแรกนะครับก็เดี๋ยวดูคู่อีกทีถ้าเกิดคู่เหมาะสมก็ได้ต่อยวันเกิดนะครับแต่อาจจะได้ต่อย1คน
ครับ
นะครับอีกคนหนึ่งก็ไปทำฟอร์ม
อืม
แล้วก็กลับมาในเส้นทางให้ได้
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับทุกท่านครับ
ยินดีด้วยตั้งใจนะตั้งใจทั้งคู่รักษาแชมป์ไว้นานๆเป็นแชมป์ให้ได้ไม่เป็นไร
<laughs> หน้าบอลเลย
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
บาวุนจิน
เอาเดี๋ยวมา
<laughs>